อินคะ อินอินฟังพิงก่อนนะคะ
ผมจริงใจคุณตลอดนะ ผมไม่คิดเลยนะ ว่าคุณจะตอบแทนผมด้วยการหลอกลวงผมแบบนี้
พิงขอโทษค่ะ พิงไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันเป็นแบบนั้นนะคะ ฟังพิงก่อนค่ะ
คุณไม่ต้องพูดอะไรหรอกนะ
อินคะ ค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าคุณพิงค์เป็นคนอย่างนี้ อ้าวแล้วพี่จะไปไหนอะ
ฉันอยากไปให้ไกลๆฉันไม่อยากเจอใครทั้งนั้นนะ
พี่ ใจเย็นนะพี่ ความจริงผมผิดเหมือนกันนะที่เชียร์พี่คุณพิงค์ ผมเองต้องมีส่วนรับผิดชอบเหมือนกัน
ไม่หรอก มันเป็นเรื่องของฉันกับพิงค์ คนอื่นไม่เกี่ยวทั้งนั้นนะ
เอาเอางี้ก็ได้พี่ พี่ไปอยู่บ้านผมก่อนนะ จะไปไหนไกลๆก็ค่อยว่าอีกทีนึง
พ่อกับน้าพิงไม่รักกันเหรอคะ พ่อเกลียดน้าพิงจริงๆเหรอคะ
ที่ผ่านมามันไม่ใช่เรื่องจริงหรอกครับ แล้วมันก็ไม่มีวันเป็นความจริงไปได้เลย แทนคิดว่ามันเป็นความฝันนะครับ พอตื่นขึ้นมาทุกอย่างก็หายไป
พิงค์ เป็นไงบ้าง ฮะ
ผมขอโทษนะครับ ที่เป็นคนทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ผมไม่รู้ว่าคุณพิงค์ยังไม่ได้บอกความจริงคุณอิน
ช่างเถอะค่ะ ไม่ใช่ความผิดคุณหมอหรอก แต่คุณหมอไม่บอกเขาเขาก็ต้องรู้อยู่ดีค่ะ
แต่ผมว่าคุณอินคงโกรธไม่นานหรอกครับ ทำใจสบายนะครับ ถ้ามีอะไรให้ผมช่วยบอกผมนะครับ
ค่ะ
หมอเทียนคะ พิงค์เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ยังซึมๆอยู่เลยครับ
บ๊อบคะเดี๋ยวบ๊อบรอแพรอยู่ที่นี่ก่อนนะคะเดี๋ยวแพรมา พิงค์เป็นยังไงบ้าง
ก็โดนเละสิ อินเขาโกรธฉันใหญ่เลยล่ะ
อืมก็ฉันบอกเธอแล้วไงว่าให้รีบๆบอกเขาเธอก็ไม่เชื่อปล่อยให้เป็นแบบนี้จนได้อะ
แพรว
ก็มันหงุดหงิดนี่ว่าแต่ลังเลไม่ยอมพูดสักที
ก็เธอรู้ไหมล่ะว่าทำไมเพื่อนเราถึงไม่ยอมบอกคุณอินน่ะว่าหลอกเขาอยู่ ก็เพื่อนเราอะสิ ดันตกหลุมที่ตัวเองขุดเอาไว้อะ แล้วดันเพิ่งรู้ตัวว่าชอบเขา
จริงๆเหรอพิงค์
แต่ตอนนี้มันไม่มีประโยชน์อะไรแล้วล่ะก็เขาเกลียดฉันไปแล้วอ่ะ
ทำไมล่ะฉันว่ามันน่าจะมีประโยชน์อยู่นะนี่ทำไมเธอไม่บอกเขาไปเลยล่ะสารภาพไปเลยนะว่าแรกๆเนี่ยเธอไม่คิดจะรักเขาตอนนี้ดันรักไปแล้วฉันว่าคุณอินเขาน่าจะ happy นะ
เขาคงไม่เชื่อฉันแล้วล่ะ เพราะตอนนี้คงเห็นฉันเป็นเด็กเลี้ยงแกะแล้วล่ะ
เฮ้ยแต่ไม่แน่นะพิง อินนะเขารักเธอ เขาอาจจะแค่โกรธเธอเฉยๆก็ได้แต่ยังไม่ได้หมดรัก นี่ ถ้าเกิดเธอลองเข้าไปพูดดีๆกับเขาฉันว่าเขาอาจจะยกโทษให้เธอก็ได้นะพิง คนเคยรักกันน่ะมันไม่ใช่ว่าจะเลิกรักกันง่ายๆนะพิง
อ่าตัวเล็ก ฟีนเดี๋ยวฉันเก็บอะไรนิดหน่อยแล้วก็จะตามไปนะ ไปเจอที่บ้านนะ
สู้เขานะพิงค์ฉันว่าคุณอินเนี่ยต้องเข้าใจเธอ
แล้วเธออย่าลืมบอกเขานะ ว่าเธอคิดยังไงกับเขา
ปิดร้านไม่มีกำหนด
อ้าว แล้วเราจะทำยังไงอะคราวนี้
เขาหนีฉันไปแล้วล่ะ เขาคงจะเกลียดหน้าฉัน จนไม่อยากจะเจอหน้าฉันอีก
ใจเย็นๆนะพิงค์ฉันว่าถ้าคุณอินเขาหายโกรธอะเขาคงจะกลับมาเองแหละ
มันทำให้เขาไม่หายโกรธล่ะ
แค่เรามีคำว่ารัก อยู่ในหัวใจ ไม่ต้องการอะไรอยู่ในหัวใจ
จ้ะน้าให้เมย์เอาไว้จะได้เป็นเพื่อนตอนไปอยู่ที่อังกฤษ
อีกแล้ว
ขอบคุณมากเลยค่ะ
กล่องนี้เป็นของน้าตอนเด็กๆนะจ๊ะคุณพ่อนะให้น้าตอนที่น้าไปเรียนอยู่ที่อเมริกา มันช่วยทำให้น้าหายเหงาได้เยอะเลยนะ
ขอบคุณค่ะ น่ารักค่ะ น้าแววรักมันมากแบบนี้แล้วให้เมย์มันจะดีเหรอคะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้า นี่นะให้เมย์เวลาเมย์มีปัญหาอะไรอยากจะได้นึกถึงน้าไง เอ่อคุณพงษ์คะ น้องเมย์เนี่ยเขาเดินทางเนี่ยมีใครรู้บ้างไหมคะ
อ๋อ ก็คงไม่มีใครทราบหรอกครับ นอกจากเพื่อนของเมย์
แล้วโจเขารู้หรือเปล่าจ๊ะ
เมย์ไม่สนใจว่าเขาจะรู้หรือเปล่า
นี่แสดงว่าเมย์ยังไม่ได้เจอกับโจเลยตั้งแต่วันที่เกิดเรื่อง
ไม่ค่ะ เมย์ไม่อยากเจอหน้าเขาเขาคงไม่อยากเจอหน้าเมย์เหมือนกัน ถ้าเขาอยากเจอหน้าเมย์เขาคงมาหาเมย์แล้วค่ะ
เอ่อคุณพงษ์คะ